ถ้าเราเอานัตโตะมาแล้วก็ใส่ผงวุ้น ผงวุ้นแบบแข็งนะ หมายถึงว่า ใส่ผงวุ้นให้เขาจับกลายเป็นก้อนแข็งอะ โดย นัตโตะเองแล้วก็ ผงวุ้นที่เขาใส่เนี่ยเขาจะมีวิธีเขาจะ มีน้ำแล้วก็มีผงวุ้น โดย ให้ผงเนี่ยละลายน้ำ แล้วอุณหภูมิ จากที่สูงสูงเขาจะลดลงจ้ะ ในช่วงที่เขาลดลงเนี่ย เราก็จะเอานัตโตะใส่ ปรุงรส ให้ออกมาดีเลย เราจะปรุงรส เป็นยำ เนื้อละเอียดก็ได้จ้ะ แล้ว นัตโตะเนี่ยเขาก็จะจับตัวกัน โดยมี ผงวุ้นยึดเหนี่ยวไว้ เป็นก้อนที่แข็งขึ้นอ่ะ แล้วเราก็สามารถเอาไปทำ เป็นอาหารอื่นๆได้จ้ะเราจะทานได้เลย เราจะเอาไปผัด เอาไปต้มก็ได้จ้ะ เราก็จะเป็นก้อนของนัตโตะนี่แหละ หรือว่า เอาไป ใส่ในยำอีกทีหนึ่งอ่ะ โดยขนาดของเขาก็จะมีขนาดที่เป็น ชิ้นขึ้นมาอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยเขาก็จะทานได้ง่ายขึ้น บางคนยัง ไม่คุ้นกับการทานถั่วเป็นเม็ด ประโยชน์ก็ จะได้ มาก ที่เราเอามายำ ก็เพราะว่า เราก็เลี่ยงที่จะให้มีความร้อนสูง ที่เขาทานกันบางทีเขาก็เอาไป ผัด เอาไปต้มอย่างเงี้ยฮะก็ได้ประโยชน์จ้ะ ถึงแม้อุณหภูมิสูงประโยชน์ก็ยังมีอยู่เพราะว่า โปรตีนกรดอะมิโนเนี่ย เขาอยู่ในอุณหภูมิสูงได้จ้ะ แบบที่เขา เอาเนื้อมาต้มมาตุ๋นนั่นแหละจ้ะ เพื่อให้เขา ถูกย่อยสลายโดย ความร้อน แล้วก็จะเป็นกรดอะมิโน ขนาดเล็กอ่ะ หรือว่าในการ ต้มตุ๋น โครงสร้างเขาก็จะถูกย่อยมากๆ แล้วถ้าจะย่อยให้เป็นกรดอะมิโนก็ต้องให้มีระบบ ของเอนไซม์ ในร่างกายย่อยของ จุลินทรีย์ ย่อย จากเนื้อให้เป็นกรดอะมิโน ดังนั้นความร้อนสูงก็ ไม่ได้เป็นอันตราย ไม่ได้ทำให้สูญเสียประโยชน์มากนะ ดังนั้นเราจึง เอานัตโตะไปทำ ประโยชน์ต่างๆได้หลากหลายจ้ะ หรือจะรวมกับเทมเป้ก็ได้ เอามาผสมกัน มีเทคนิควิธีมากมายเพื่อ ให้ผู้บริโภคทานได้ง่าย ก่อนนี้พี่นวลวรรณทำ อาหารที่ใช้โปรตีนเกษตร ทำเป็นแผ่นนะจ๊ะ แล้วก็ปรุงด้วย กระเทียม พริกไทย ให้ความหวาน ซีอิ๊วพวกเนี้ยฮะ แล้วก็ ทอดน้ำมัน เก็บได้นานจ้ะ มีความอร่อยแบบ เนื้อทอดนั่นแหละจ้ะ เนี่ยฮะอันนี้ก็ดีนะฮะ ถ้าทำสำเร็จแล้ว เขาก็สามารถทานได้เลย เพราะว่าก็เอาไปทอดแล้วปรุงรสเรียบร้อย เป็นแบบ เนื้อทอดกระเทียมพริกไทยอ่ะจ้ะ เขาก็จะได้อย่างนี้เลย ที่พี่นวลวรรณทำนะ ทำได้ออกมาพอดีละ แล้วก็จะเน้นให้หวาน ก็เป็น เนื้อหวานยังไงฮะหมูหวาน ไม่แข็ง เนี่ยจ้ะ แบบนี้ เราก็เอามาเป็นของที่มีเป็นหลักๆไว้ก็ได้
เจ้าค่ะ
เพราะว่าเรา ทำเทมเป้กะเพราเทมเป้อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็มีอาหารอันนี้ด้วย ก็แบบที่เขา ทาน ข้าวแล้วก็หมูทอดกระเทียมพริกไทยอย่างเงี้ยนะฮะ ทำอย่างเงี้ยเขาก็จะทานได้ง่ายเลยจ้ะ ก็เป็นของที่ทานได้มากไม่เลี่ยน อาหาร ที่ไม่ใช่ ซากสัตว์ หาได้ง่ายจ้ะ ทำได้ง่ายด้วย เป็นของหลัก เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ให้ประโยชน์ครบถ้วน ซากสัตว์ที่เขา เอามา กินกันเนี่ย ก็เกิดจากการขาดแคลนอะ ขาดแคลนแบบที่ ในตอนเขามีสงครามกันอะ มีความ ขาดแคลน ในการสงครามเขาก็ หาของที่เขา หาได้ง่าย ก็เพราะว่าในสภาวะสงครามก็เป็นการบังคับของกิเลส ทำให้มีสิ่ง ที่กิเลสบังคับอยู่มากมาย มีซาก หรือว่ามี คนสัตว์สิ่งของที่จะทำให้เกิดเป็นซาก หาได้ง่าย เขาก็เอาซากคนสัตว์สิ่งของนี่มากินจ้ะ แล้ว ซากคนสัตว์สิ่งของ ก็หาได้ยากขึ้นอีก เขาก็เอาซากคนมากินด้วยจ้ะ ก็จะ เป็นแบบที่เกิดขึ้น ดังใน เรื่องของ องคุลิมาน ที่องคุลิมานอาฆาตจองเวร ก็มาจาก ถูก ฆ่าแล้วก็ เอาซากไปกิน ตอนนั้นก็เป็นเต่า แล้วก็มีคนมาฆ่า แล้วก็เอาซากเขาไปกินเขาก็อาฆาตจ้ะ เพราะเป็น เรื่องของการบังคับของกิเลสนั่นแหละเพื่อให้ถ่ายทอดกิเลสให้กันและกัน ซึ่งขั้นตอนการถ่ายทอดกิเลสให้กันและกัน ก็เพื่อจะยึดธรรมยึดธาตุ ไปจาก ร่างกาย คนสัตว์สิ่งของไปจากนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แล้วก็ มีบางตอนเนี่ย ก็มี การอาฆาต มี กิเลสบังคับมาก ให้ไปกิน ซากคนด้วยจ้ะ ซึ่งเขาก็คุ้นเคยกับการกินซากสัตว์อยู่แล้วอะ แล้วกิเลสก็บังคับมากขึ้นให้กินซากคน มีกิเลสบังคับมาก ที่เป็นอาการอาฆาตจองเวรมากๆก็กินซากของคนเนี่ยแหละจ้ะ ก็เป็นการทำสงครามกันนั่นแหละจ้ะ ที่กิเลสบังคับ ซึ่งมาจากการกินนั่นเองจ้ะ ที่คนไปกิน เต่า แล้วก็ ถูกกิเลสบังคับ ให้ เป็นเส้นทางของกิเลส ยึดธรรมยึดธาตุมาเรื่อยๆเลย ในแต่ละภพชาติที่เป็นวัฏสงสารเนี่ยฮะ โดย องคุลิบาล เป็นผู้ที่มาเป็น ผู้ที่ ได้บรรลุ ธรรม ที่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ท่านบรรลุ ชีวิตอยู่ในวิกฤต จากกิเลส ซึ่ง ก็เอาวิกฤตให้เป็นโอกาส เป็นการรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้มาก เป็นโอกาสของการได้บรรลุธรรม ที่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานท่าน ได้บรรลุ เอาโอกาสที่ถูกกิเลสบังคับควบคุม ให้เป็นโอกาสของการรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เราสร้าง อาหาร ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้มีคุณภาพ สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อการรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิ เป็นไปตาม รายละเอียดของมรรคมีองค์8เป็นการรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทุกธรรม ได้สำเร็จสมบูรณ์อยู่ตลอด เวลา จากโอกาสที่ได้ เกิดในจักรวาลมนุษย์ ซึ่งกิเลส ไม่ให้ได้โอกาสนี้ เรามี พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนวิกาจารย์คนนกยู เป็นต้นแบบนำให้เรา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของเราอย่างสมบูรณ์ ได้รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากร่างกายของเราของ ทุกทอดทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ให้ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทุกธรรม จาก ทุกนิพพาน เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากโอกาสของการได้ เกิดในจักรวาลมนุษย์ เกิดการพัฒนาปรับปรุง ให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ด้วยหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา ที่ครูบาอาจารย์ของเรานำเราอยู่ตลอดเวลา เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างสันติภาพ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยุติการเบียดเบียนเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด สร้างเป็นยุติธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ด้วยหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา อย่างปลอดภัย จากธรรมทุกธรรมด้วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ก็เชิญเราได้ คุยกันต่อจ้ะ